<laughs> เอาดึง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  บอก อันหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง <laughs> โอ้เมื่อยแล้วไม่ต้องดึงหรอวะเนาะเป็นไร
ชอบกินอาหาร
อาหารอะไร
อาหารงูเขียว
ไหนอาหารงูเขียวเหรอเอ้า นกไม่ได้ชอบกินแอปเปิลเหรอ
ใช่หนูชอบกิน หนูกินเหมือนกัน
กินอะไร
หนูวางให้นกแก้ว
นกแก้วอะไร
นกแก้วสีเขียว
สีเขียวใช่ไหม นกแก้วสีดำได้ไหม
ใช่สีดำได้
สีดำได้ใช่ไหมนกแก้วกินแอปเปิลได้ไหม
อันนี้ของหนู
อุ้ยของหนูเหรอ
ใช่
ของหนูสีอะไร
สีเขียว
โอ้ยสีเขียวด้วย ของสิทธิ์ล่ะสีอะไร
หนูรักนกแก้ว
รักสิทธิ์ไหม
นะ
ไปไหน ไหนมานี่มานี่มาคุยกับสิทธิ์เร็ว
ไปหาติ้งโบด
นี่หมดอยู่นี่นี่หมดอยู่นี่นี่
ไหน
นี่นี่
อยู่ตรงนี้ไหน
ไหนสิทธิ์เอาให้นี่รีโมทนี่
ติ้งโบดเหรอ
นี่รีโมทนี่ เอาทำอะไร ไหนบอกสิทธิ์สิ
เอาไม่เอา
หนูไม่เอาอะไร หนูจะเอาอะไรไหนบอกสิทธิ์ดิ
ไก่งวง
หมูไก่งวงรู้จักไก่งวงด้วย ไก่งวงสีอะไร
ไก่งวงสีไก่งวงสีดำ
หูสีดำเหรอ แล้วสีอะไร สีอะไร
สีขาว
สีขาวโอ้ยบอกถึงใจแท้
มีใหญ่ไหม
ต้นบัวชอบสีอะไร
ชอบสีอันนี้
สีอะไรสีเทาเหรอ
เทา
เทาฟ้า
เทาฟ้า
ใช่
เอ้ยเทาฟ้า
ไปไหน
โอ้สีเขียว
ไปหาพ่อไหม หาพี่บัวไหม
ไม่
หาอบไหม
ไม่
คิดถึงอบไหม คิดถึงพี่บัวไหม หืม คิดหอดพี่บัวบอพี่บัวไปโรงเรียน ไปโรงเรียนพี่บัวไหม ไปโรงเรียนบอ โรงเรียนวัดอ่ะ
หนูจับหน้า
จับหน้าทำไม จับหน้าทำไม ฮะ จับหน้าทำไม บอกสิสิ
เช็คหนูมาดูตัวนี้
บึงอะไรอย่างสิทธิ์บลูน่ะ ในเสาสีอะไรหรอเสาสีอะไร
ดูตัวไก่
ไก่อะไรไก่กระต๊ากเหรอ
จะตักน้อง
ไก่กระต๊ากกระต๊อก ไก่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 บ่
หนูไม่เอาตัวนี้
หนูจะเอาตัวไหน
เสา
หนูไม่เอา
ไหนจิ้งโบดไหนจิ้งโบด
ทำไมจะเปลี่ยนเหรอ
ไหนจิ้งโบด
อยู่นี่นี่รีโมทนี่
ไหน
นี่รีโมทอยู่นี่นี่
ไหน
นี่นี่
อยู่นี่เหรอ
ใช่เอา จะเอาอะไร
เออเสา
ไดโนเสาร์นี่ไงไดโนเสาร์เนี่ย
เอาดูเสา
กดเป็นอยู่ดิเอามานี่สิกดให้
เค
มาสิกดให้มา
ตัวเท
เอาฮะตัวแตก เอาตัวแตกเหรอ
เอาตุ๊กแก
เอาตุ๊กแก
ตุ๊กแกสีเขียว
โอ้ตุ๊กแกสีเขียวด้วย
คอยาว
เอาอะไร ไหนเอาอะไรเอาอะไรเอาตุรวจมาไหม เอาอะไร ตุ๊กแกสีอะไรตุ๊กแกสีอะไร
ใช่แล้ว สีเขียว
พ่อมาน่ะ
ไปเล่นน้ำพอปะ
ไปน้ำพ่อวะ
ฮะ เหม็น
<laughs>
ไปเบิ่งไก่น้ำพอปะ ไปปะมา
บอกไป
มาเร็วมา
ตุ๊กเขียว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มาเร็ว
อุ้ยเท่มากเลยอุ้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 ยเท่มากเลยอุ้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 ยหันมานี่หันมานี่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 หันมานี่ เออปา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 ไปหาพ่อปะ มา ที่ใส่เห็นปะมา ใส่ยังสี่บ่ใส่ยังสี่บ่ เอาไปไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ยังยัง ยัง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  เออนั่นไปตียังสั่นละมานี่มา เออ น้ำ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  โอ้ยหนอ ออกมาก็ดีเลยเอา หลังจากมันได้ออกมา3 ชั่วโมง บึงแน่เห็นยางตำอย่างนั้นนี่ ไกลไกลไกลเมืองคัก เมืองคัก เออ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  อะไรนี่บาดทั้งหลังเจ็บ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 มันเจ็บ
อยากไปหาพ่อ
พ่อไอ้นู่น
หาพ่ออยู่ตรงไหน
นู่นไง
ฮะ
มาเดินมา หาพ่อเลยวะเดิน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 รองเท้าไม่ใส่แล้วให้ติดอุ้มมามาให้ติดอุ้มนี่ไงมาลูก ให้ติดอุ้มไหม ไม่เอาเดินเองเดินเองเหรอ ไม่ยอม เดินเองครับโอ้มีความสุข มีความสุขหลายเราขาดเสือกเอ้า one two
พี่
yeah four
ไฟ
six
7 7
eight nine ten โอ้ยจะมาเจ็บบ่ขาน่ะ เจ็บบ่ขา ฮะมาเจ็บขาบ่ อะไรนี่ เหล็ก
พังแล้ว
ตั้งบ่ได้ไหมวะน่ะ
หนูตั้งได้
เด่น หนูตั้งได้เหรอไหนตั้งสิตั้งใหม่หน่อยโอ้ตีดังแล้ว
วัดไอ้ต้องก่อน
หืม
จบตี
เอาตีตั้งเอาตีตั้งเอาตีดีดีดี ป๊อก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  อ่ะดึงออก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 ดิดึงออกไหม ออกปะออกปะ อ่ะดึงออกดึงออก ดึงออกไหม หนึ่งสอง
ช่
สามมือดึงบอก <laughs> แค่หนังสั่น <laughs> เอาดึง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  บอก เอาดึงดึง งงเลยนี่หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอาดึงไว้ดึงไว้เหยียบเลยท่าน ดึงเอาดึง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 
ตีตัน
ดึงก่อนดึงก่อนเร็ว
ตีตัน
โอ้ตีก่อนตีก่อนโอเคเอาตีเข่าอีกเอาสุดยอดเอา โอเคเนาะโอเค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 เยี่ยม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 โอเคโอเค สุดยอดเลยสุดยอดเลยเนาะ เอาหนึ่งสอง
ช้ำ
หนึ่งสอง <laughs> เอาดึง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  พอแล้วพอแล้วดึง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  ดึงเร็ว หนึ่งสอง ช่ำเอาเจ็บบ่ เจ็บไหม มาสิเป่าให้มา
ดังปุ๊ก
ดังปกดังปกเลย <laughs> one two three แน่ไม่ถือของ ใจเย็นใจเย็น หนึ่งสอง ดึงบ่ขึ้นนะมันดึงบ่ขึ้น มันจึงไหนดึงบ่ขึ้น ทำ เบ่งพลังเบ่งพลังหนึ่งสองดึง หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้เมื่อยแล้วปรังดึงหรือว่าเนาะ
แก้ว
นกแก้ว
นกแก้วคือต้นไม้
นกแก้วสีอะไร นกแก้วสีอะไร
แมว
นกแก้วสีอะไร
เป็นแมว
นกแก้วสีอะไร นกแก้วสีเขียวไหม อะไร
นกแก้ว
นกแก้วสีอะไร นี่ฝากติดตามกดไลค์ใช้ช่องSOMCHAIทีครับสวัสดีครับ
นกแก้วบินไปแล้ว
เราดูคลิปต่อไปครับผม